โคตรเท่
เราจะเปิดเสียงประมาณ
โอ้มีกระเป๋าด้วย
ไปปิดไฟไหม
เอา English
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการอะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ่านเหรอ
โอเค
อ่ะ
นะ อ่า ยังไม่คิดชื่อช่องนะ โอเค มาเราจะมากด English นะฮะ โอเค หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร อ่า
ลายหัวเราะไม่ได้
นี่อัดอยู่นะ โอเค กดอันนี้ หรือไม่ใช่ มันต้องอยู่อันแรกตลอดอยู่แล้วปะ ใครอ่านออกก็อ่านเองนะครับผม อ่า ชุกุนอ่านออกปะ
ไม่อ่าน ทุย อ่านไม่ออกไม่ใช่ไม่อ่าน
<laughs> โอเค มา จุดเริ่มต้นของเรานะฮะ
พี่ชายฉัน อะไรก็ไม่รู้
<laughs> พี่ชายฉันอายุห้าสิบปี
โอ้
โอ้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอเค อ่านไม่เข้าใจเราสามารถสคิปได้หรือไม่ สคิปไม่ได้ด้วย ให้ตรูอ่านทำไม โอ้ย อย่า โอ้โห น่ากลัวจัง เสียงโชกุนน่ากลัว
อีมัน ต้นไม้
โห นึกว่าจะเจออะไรน่ากลัวกว่านี้ ช่วยไปปิดไฟได้ไหม
ไม่
โอเค งั้นเราเล่นกันอย่างนี้แหละ แค่นี้ก็หลอนจะตายอยู่แล้วมั้ง
นี่มัน
ไอ้นี่ที่เขาเรียกว่า
ไม้กางเขน
เออ ไม้กางเขนนะ
ของพระเยซู
ใช่
เอามาทำไม เอามาปราบแวมไพร์เหรอ
ก็ไม่เอามา เอามาบูชาไง พวกที่แบบนับถือศาสนาอะไรประมาณนี้นะ
อันนั้นเราลบเพราะว่าเราศาสนาพุทธ
มัน ไม่ใช่ ต้องรอมา loading อีกเหรอ โอเคครับ จบไปเรียบร้อยนะครับ bye ครับผม
เย้
ไม่ใช่แล้ว <laughs> มันโหลดนานอะไรขนาดนี้ โอเค หวังว่าภาพจะสวยอย่างที่เราคิดนะ เออ ตอนนี้เขาลดราคาเหลือแค่สิบบาทนะ จากห้าสิบกว่าบาทนะ ห้า ห้าสิบเท่าไหร่นะ
ว้าว นี่มันไฟนี่
อ่า ดูสิครับ จะแหลกวะครับ เครื่องใครดีๆก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ ถ้าไม่แหลกนะครับ โอเค อือหือ กล้องนี้จะดีเหลือเกินนะ นี่คืออะไร มือนี่เอาไว้จับเหรอ
จับเลย จะได้มือไหม
โอเค
ตัวนี้
อ้าว ไม่ไหม้ด้วย อื้อหือ เกมนี้เหมือนจริงมากเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเพิ่มแสงสักนิดนึงเพื่อจะได้มองเห็นนะ โอเค โอ้โห แค่นี้ยังมองไม่เห็นเลย
นี่อะไร
โอ้โห มืดตึ๊บเลย
นี่มันไม่ใช่ประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างในบ้านสิ โอ้โห ถ้ากล้องจะ
นี่มัน
ถ้ากล้องจะหมุนช้าขนาดนี้นะ กด อื้อหือ
ใครทำอะไรกันอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใครทำอะไรกันในห้อง
มันทำคนเดียวเออ เดี๋ยว
ไม่ดูแบบนี้จะดีกว่านะ
ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
โอ้โหเปิดไฟซะขนาดนี้
เด็กคนนี้นะครับ กำลังจะแบบว่าเดินละเมอไปเข้าห้องน้ำนะครับกำลังไปฉี่ที่ประตูนะครับไม่ใช่อะไรนะ โอเคนะ เฮ้ยเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเห็นแบตตรงนู้นแหละ เฮ้ย ปิด เออปิดยักษ์ปิดเย็นนะอ้าวเดินไปทางนี้ไม่ได้ด้วย โอเคนะ กล้องนี่เราเอาไว้ไม่เออ
หุย
อ๋อนี่ไงมือมือมีประโยชน์อย่างนี้นะ กดตรงกลางเหรอ ล็อกเหรอยังไงอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
วันนั้นเราถ่ายนะ
อย่าเข้ามา
ไม่ต้องมาใช้กล้องหรอก ใช้เพื่อ
โอ้โห เราเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับอือหือปิดอัตโนมัติเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ใครบินได้
เมื่อกี้ไอ้กาครับไอ้กา
เมื่อกี้ใครบินได้
ตกใจเบิดเลย นะ โอเค โอ้โห และไอ้เด็กคนนั้นมาหายไปไหนแล้ว อือหือตกใจ ประตูเปิดอัตโนมัติด้วย เวรกรรมเวรกรรมถ้าภาพจะชัดขนาดนี้นะไปเปลี่ยนกล้องเถอะกล้องแคนนอนก็ดีนะอ้าว อ้าว
ปิดกล้องเถอะ
ปิดกล้องนี่จะมืดขนาด มืดจน <laughs> มืดจนนี่เรียกว่ามืดเลย อะไรอะ
เดี๋ยว ทำไมมันมืดขนาดนี้
อะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อืมกลับเถอะ
มอง มองเห็นแต่อะไรดำๆก็ไม่รู้ อ๋อเนี่ยมันเป็นโต๊ะนะฮะ โต๊ะนี่สื่อถึงอะไรมั้งฮะแบตเตอรี่นี่เองแหม่ แบตเตอรี่ อึบเก็บ
แบตเตอรี่
<laughs> มีซะที่ไหนเรา โอเค
โอ้แบตเหลือหก
ไปไป
เลิกถ่ายทอดสดได้แล้ว
โอเคโอเคโอเคนี่คือการไลฟ์สดนะครับทุยไม่ใช่ละ โอเคครับอยู่กับผม My Mate นะครับแล้ววันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันนะครับ โหไม่มีไม่ถือกล้องนี่แบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเคต้องถือกล้องเอาไว้เผื่อแบบเจออะไรจะได้ถ่ายปุ๊บไว้เลยนะอย่างเช่นไอ้กาตัวเมื่อกี้นะครับมีกาก็ต้องมีไอ้กาใช่ไหม โอ้โหใครเข้าหาบ้างเนี่ย
เงียบกิ๊บ
โอเคมีใครแอบอยู่ข้างนอกเปล่าถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับไปฟ้องตำรวจนะ ประเด็นคือมาอยู่นี่ได้ไงครับ เดี๋ยวนะ อื้อหือ ถ้าเกมจะลื่นขนาดนี้นะ และจะหันไวขนาดนี้นะ อือหือ
หืมดูดู
นี่มันรูปอะไรเนี่ย <laughs> อย่า อย่าคิดลึก เหมือนหน้าคนเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นตา ตรงนี้เป็นปาก
แห่
<laughs> เหมือนนะ อาจจะเป็น Easter egg ก็ได้ ใครจะไปรู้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  อู้ ตกใจ ตกใจไปไป เราจะฝันก็ได้ ใครจะไปรู้นะ ฝันดีหรือฝันร้าย ฝันร้ายขอให้กลายเป็นดี เพลงแต่งเองเมื่อกี้นี่เลย มัน มันกระท่อมเหรอหรืออะไร โอเค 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 ไม่ยุ่งครับ ไม่ยุ่ง ปึ๊บ แล้วคนจะเข้าประตูนั้นใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วไอ้เด็กบ้าบอเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วครับ อย่าบอกนะมันฉี่รถกำแพงมันก็ละลายหายไปเพราะฉี่ตัวเองอะ เออ นอนละเมอไม่รู้เรื่อง โอเค โอเค คลิปนี้แนะนำดูตอนตีสามนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมาก ใครมันจะลุกขึ้นมาดู โอเค เออ โอ้โห อื้อหือ
โอ้หวัดดี
โอ้ ผมถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมด
หวัดดีเพื่อน
ผมถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเค เออ เออ นี่จะเลอหรือเปล่าเนี่ย เออ อะไร ใครเป็นอะไร เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ สัญญาณขัดข้องเหรอ
โอ้หวัดดีน้องฟักทอง
อืม ใครมาตั้งหุ่นไล่กาไว้ตรงนี้
หุ่นไล่กาตรงไหนกามาเกาะไม่กด
เรียกกาหรือเปล่า หุ่นเรียก โอ้
โอ้เมื่อกี้คนใช่ไหม
what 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 what
โอ้โหเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่ เป็นคนแน่นอน
เฮ้ย เปลี่ยนแบตยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้จะดีกว่าไหม
อือหือ อุ๊ย อุ๊ย
วิ่งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเปลี่ยนแบต แบตเตอรี่
อืมเปลี่ยนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนได้แล้วเก็บแบตมาสองอันเมื่อกี้เนี่ย
แบตนั่นแหละ ก็เก็บแล้วมันเติมไปแล้วไง
เนี่ย เราอยู่ เอช ดี Auto เฮ้ย เราสามารถย่อได้ครับ
อะยอยอยอ
อ่ะย่อย่อย่อ นะ โอเค อ๋อ แล้ว อ๋อ มันเปลี่ยนแบบอัตโนมัติเหรอ โอเค โอเค โอเคนะครับ เข้าใจแล้ว เพราะจะ อือหือ ถ้าจะเปิดต้อนรับกันขนาดนี้นะ มันมีเมื่อยไหมเนี่ย เราต้องเข้าไปในฟาร์มนั้นปะ
ครับ ไปฟาร์มเหรอ
ไปเราต้องเข้าไปฟาร์มนะครับเกม อาร์ วี ครับช่วงนี้
อืม ใช่
ใช่ใช่ใช่เราเรานี่แบบว่า เฮ้ย ถ้ากด อู้หูเสียงอะไร เสียงเปี้ยอะไร มีกระโดด โอเค กระโดดได้ตั้งแต่ไหนก็ไม่บอก เอ้า เปิดได้ อื้อหือ เตรียมตัว
อือหือ ภาพโคตรสวยเลย
มืดอีกแหละ
ภาพโคตรสวยอ่ะ
มืดอีกแล้ว ผมถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับ โอเคนะครับ
ภาพโคตรสวย
มีไฟฉายมาให้เราสักหนึ่งอันนี้จะใช้แทนกล้องเลยนะ จะไม่เปิดกล้องเลยนะ ถ้ากล้องมันจะชัดขนาดเนี้ย อื้อหือ นี่ขนาด เอช ดี นะเนี่ย ถ้า ถ้าไอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็เรียกว่าเรียกว่า
เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรไง เออ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเขาบอกคนถ่ายพูดมากนะ
คนไทยพูดมาก พุทธธรรมพูดมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อะไรอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยสิ
ใช่
ตืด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 จะ เอ้าเดินไม่ได้ด้วย What What
จืด
มาให้ดูเลย
นี่มัน
อยากให้เป็นแค่ wallpaper ผมว่ามันเป็นแค่ wallpaper นะครับ โอเค สงสัยไม่มีอะไรสำคัญในนี้ อยากเดินถอยหลังมาก น่าจะเล่นในคอมนะเกมแบบเนี้ย
ลองเดินแบบไม่เปิดกล้องเลยดิ
โอ้ย เป็ดดิ เออ กดยักษ์กดเย็น
กล้าไหม ลองเดินแบบไม่เปิดกล้อง
ได้ แค่มันจะมองไม่เห็นอะไรเท่านั้นแหละ
โอเค ห้ามเดินนะ ห้ามเดินแบบไม่เปิดกล้อง
แต่ต้องวิ่งแบบเปิดกล้องใช่ไหม
ไม่
เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย หลอนหลอนหลอน เดี๋ยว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 มันเดินเองอะ
มีคนพาเราเดินไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดินเองอะ ถึงพาเรามานี่ล่ะ โอ้โห
ว้าว
พามาตรงบ่อน้ำด้วย
ดูพื้น
พื้นนี่เป็นแบบ เหมือนพื้นห้องน้ำเลย ต้องเดินลงไปว่าโชกุน โอเคนะครับ เหมือนพื้นสระว่ายน้ำเลยครับตอนนี้ วิ่ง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 
จะเดินถอยหลังทำไม ใครหิวข้าว
เสียง เสียงอะไร
<laughs> ใครหิวข้าว
ใคร ใครหิวข้าว เสียงท้องเราร้องเองไม่ใช่อะไรนะ แล้วกระโดดได้ใช่ไหม อึ๊บ
I believe
อึ๊บ
I believe
เออ โห กระโดดได้จะส่อง เอ้า แล้วจะกระโดดเพื่ออะไรเนี่ย ได้เวลาส่องบ้านแบบไม่ใช้กล้อง อย่า
ไม่ได้
ไม่ หมายถึงอย่าปิดตา
ไม่ได้ปิดแค่เปิด
มองไม่เห็นอะไรเลย
ห้ามใช้กล้อง
ห้ามใช้กล้องก็มองไม่เห็นนะสิ สักพักเจอศพร่วงลงมา
โคตรชัดเลย
ภาพจะชัดขนาดนี้ไปซื้อกล้องแคนนอนเถอะ
ไหนอะแคนนอนไม่ดี
พ่อก็ใช้แคนนอนนะ
ต้องใช้ซาสึเกะทุย ต้องใช้ของเกมเมอร์
เออกล้องเกมเมอร์ภาพคุณภาพดี กล้องซีบิงไง ถ้ามีจะหาให้ดูสักพักกล้องซีบิงออกขายแล้วครับ
กล้องซีบิงถ่ายก็จะติดรูปพี่แป้งมาด้วย กล้องซีบิงเนี่ย
เฮ้ย มีการเมื่อยด้วย
อ๋อ
มีการเมื่อย โอเค
ไม่ มีการง่วงนอนด้วย
เราไม่ง่วงเหรอมาเดินตอนกลางคืนเนี่ย เปิดไม่ได้
ก็เดินเอ้ย ก็นอนแล้วไงตอนกลางวัน พื้นห้องน้ำชัด
เฮ้ย มีบ้านหลังใหญ่ตรงนี้
ๆโคตรใหญ่
มีบ้านหลังใหญ่ตอนนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ตอนนี้ มันก็ตอนนี้แหละ เออ พูดผิดกลายเป็นพูดถูกไปเสียได้ เปิดได้จะหาให้ดู โอเค เปิดไม่ได้ ผมถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน อย่าปิดตาสิ อู้หู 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 เขตห่วงห้ามใช่ไหม ไม่ยุ่งก็ได้
เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไป
อืม เขตห่วงห้าม
เขตห่วงห้ามก็ช่างมันสิ เดินเข้าไป เห็นไหมบอกแล้วไม่มีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ้ย ตรงนี้มีประตู มีสาคู ล็อก
ก็ไม่เห็น
อือหือ อือหือ
เขตห่วงห้ามแล้วไงไม่สน
ไม่สนและแกจะปิดตาเพื่ออะไร
ไม่ได้ปิดดู
อืม ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดแค่ดับใช่ไหม
อืม
ข้างหลังยังมี ข้างนี้เปิดได้จะหาให้ดู
ไม่มีวัน
The door is locked.
ประตูนี้ล็อกอยู่
อ๋อ เหมือนจะภาพย้อนหลังเหรอ เหมือนจะเคยเป็นคุกปะครับ เออ ดีนะถ่ายเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับ เอาไปฟ้องพวกแม่นนะครับ อีกา ไอกา เมื่อกี้เหมือนคนจะโดดจากตึกปะ
ไม่อะมันเหมือนผีมากกว่า
เราอยู่กันสองคนนะครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่ม
สี่สิบสาม
จะสี่ทุ่มแล้วอะ จะเล่นจบปะนะ
ไม่
แม่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว now อะไรอะ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทัน
โอ้โห เสียง เสียงมันอะไรจะขึ้นมาจากหลุมศพ ประมาณนั้น
โอ้มันขึ้นมาไม่ได้หรอกมันเป็นพื้นห้องน้ำ
ตอนนี้ไม่เป็นพื้นห้องน้ำแล้ว ตอนนี้กลายเป็นคลองหน้าบ้านเราเลย <laughs> เป็นคลองหน้าบ้านเลย
ของหน้าบ้าน โอ้โห
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เสียงโซ่ไหม
ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ผมทีมชิลีที่ที่ผมจะแข่งบอลในอาทิตย์หน้าชนะด้วยนะครับขอบคุณครับ
อือหือ ใครจะมาดูบ้างเนี่ย
เชียร์ไงเชียร์
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ อื้อหือ คลิปแรกปล่อยออกไปนี่ก็แบบคนดูเป็นล้านเลยนะ
เรียนไปก็ไร้ค่าตายห่าลืมหมดสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมดา
ส่งมาให้บ้างดิ
อะไรอ่ะ
ตายครั้งหนึ่งนี่เลิกเล่นนะ พูดจริง ไม่ได้พูดเล่น โอ้โห เจอพื้นห้องน้ำแล้ว เสียงอะไรวะ
คลิปอะไรเนี่ย
โอ้โห เจอ โชกุน เจอ เจอแล้ว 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 เจอแล้ว
วิ่งสิ
วิ่งเหรอ
ไม่ได้ไงวิ่งเลย
ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน โอ้โห อือหือ ถ้า โอ้โห หยุดเถอะ ขอร้อง อือหือ ถ้าจะเดินไวกันขนาดนี้นะ
ไปเจอ
ผมวิ่งเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยว
ล็อกด้วยอ่ะ ทำไมต้องล็อกด้วย โอ้โห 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 ตาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
เดี๋ยว
ไว้เจอกันนะครับผมบายครับ จะมีตัวเอกปะ you dead บายครับผม ถามจริงเหอะ เล่นแล้วใครใครดูแล้วกลัวมั้ง